สวัสดีครับ
เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ moment moment ในคอนเสิร์ตเยอะมากเลยพี่สิงห์
เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
โมเมนต์ในคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่กับพี่
ใช่ค่ะแอล
ครับผม
โอ แอล เป็นไงเอ่ย
ก็เป็น เป็นคอนเสิร์ตที่เครียดพอสมควรในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเหมือนเป็นคอนเสิร์ตแรกที่ต้อง เรียกได้ว่าคิดหลาย ๆ อย่างเองด้วยกันหมด
อืม
ทั้ง ทั้งผมแล้วก็ทางคริส อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็คือไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพลง หรือว่าการทำโชว์ต่าง ๆ ก็คือต้องมานั่งประชุมกัน นั่ง นั่งคิดด้วยกันว่าเพลงนี้เราร้องไหวไหม หรือว่าโชว์แบบนี้มันจะโอเคไหม ทุกคนจะสนุกไหม ทุกคนจะ entertain ตามไหม อะไรแบบเนี้ยครับ
ถามถึงความรู้สึกที่ขึ้นไปบนเวทีแล้วเห็นแฟนคลับมาแบบแฟนคลับคู่เรามาเชียร์เยอะขนาด
มันไม่ใช่แค่คู่เราด้วยน่ะสิครับแฟนคลับของทุก
อืม
ๆ บ้าน รู้สึกว่าพอเราโชว์อะไรออกไปแล้ว หรือว่าร้องเพลงอะไรแล้ว แล้วเขามี มีความรู้สึกร่วม หรือว่ามีส่วนร่วมในสิ่งที่เรากำลังโชว์ออกไป
อืม
แค่โบกแท่งไฟตาม แค่เนี้ย โอ้ ก็ ก็ ก็รู้สึกว่าประทับใจมากแล้วครับ
อย่างโชว์ของเราเองมันตรงกับความตั้งใจของเรา ที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกไหม?
ใช่ครับ ตรง ตรงมากครับ คือ อ่า ขออนุญาตพูดเกริ่นนิดหนึ่ง ก็คือจริง ๆ แล้วตัว อ่า แอล โอ แอล Fan Fest เนี่ย มันถูกประกาศว่าจะจัดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ
อืม
ค่ะ
ครับผม แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดก็ถูกเลื่อนมาเรื่อย ๆ และช่วง สองพันยี่สิบ อะ ก็เป็นช่วงที่ผมกำลังเริ่มคิดแล้วว่าอยาก อยากเรียนต่อ
อืม
อืม แล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่า เอ่อ มันก็เลย ก็เลยคิดว่าจะเอาโชว์หลาย ๆ อย่าง หรือว่าเพลงหลาย ๆ เพลงอะมาใช้ในการที่แบบว่า เออ เผื่อ เผื่อในอนาคตเราไปเรียนต่อ อะไรแบบนี
อืม เหมือ้นเป็น
แสดงว่าทุกอย่างวางแผนไว้แล้ว
โอ๊ย ผมคิดไว้ในหัวสักพักใหญ่แล้วเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่า อ่า ด้วยสถานการณ์โควิดมันก็เลยถูกเลื่อนออกไป แล้วก็ อ่า แล้วตอนเนี้ยก็คือเรื่องเรียนต่อก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราต้องเอาเงินใน ใน ในจุดของเรียนต่อไปใช้กับการซื้อบ้านก่อน อะไรแบบนี้
อืม ก็คือจะทำบ้าน
ก็คือก็คือยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ แต่ว่า แต่ว่ายังไม่ทิ้ง แพลน เรียนต่อครับ
นี่ขอย้อนนิดนึงไปที่คอนเสิร์ตคือเรา move on ได้หรือยังเห็นน้องคริสเขามาส่องแฮชแท็กเราน้ำตาไหลเลย
อ๋อ เป็นคนอ่อนไหวง่าย จริง เป็นคนคิดมากมาก ๆ ในคอนเสิร์ต ก็คือตอนประชุมกัน หรือว่าตอน ตอนซ้อม อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็เป็นคนที่แบบ ใส่ใจรายละเอียดมากจริง ๆ มากจริง ๆ มากจนถึงขนาดที่ อุ
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
มากจนถึงขนาดที่ว่า อ่า คือผมอาจจะเป็น มีปัญหาเรื่องจำเนื้อเพลง อะไรแบบเนี้ย เราก็จะโฟกัสเรื่องเนื้อเพลง แต่ว่าคริสเป็นคนจำเนื้อเพลงไวมาก
อืม
เขาก็จะ move on ไปเรื่องต่อ ๆ ไป ไม่ว่าจะเป็น อ่า รัน การรันคิวต่าง ๆ transition ระหว่างโชว์ อะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย กลัวตามน้องไม่ทัน
เรากดดันไหมแอบกดดัน
กดดัน กดดันมากเลย
เรามีวิธีกำจัดตรงนั้นมันยังไงอะแบบคลายความกดดันเรายังไง
มา ก็โฟกัสไปทีละอย่างอะครับ อย่าง อย่างที่ผมบอก ก็คือผมเป็นคนจำเนื้อเพลงไม่เก่ง ผมก็โฟกัสที่เนื้อเพลงก่อน แล้วก็ให้คริส อ่า เคลียร์เรื่อง เหมือนแบบเราต้อง perform สอง เป็นคู่ถูกไหมครับผม เพราะงั้นเราจะแบบ ถ้าเกิด perform แล้วคิดจำเนื้อเพลงได้ แต่ผมจำเนื้อเพลงไม่ได้เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย มันจะ move on ต่อไม่ได้ ผมก็เลยแบบไล่ไปทีละ step มากกว่า
คือค่อย ๆ ทำ
ใช่ ๆ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไร หรือว่าเครียดมาก ๆ เนี่ย ก็ไปหาพวกพี่ ๆ ครับ พี่ออฟ พี่เต้
อืม
พี่นิว พี่กัน เขาจะเป็น
อา
เป็นแบบ
ช่วยได้ใช่ไหม
ช่วย
ช่วย
คะ?
ได้เขา entertain
ได้
อ๋อ เหรอ
เราได้ครับผม
อ๋อ เพราะไอ้น่ะคือเราเครียดมากแบบ
อ๋อเหรอ
ใช่ เครียดมาก แล้วคือเรา เราจะเห็นโชว์ของคู่อื่น ๆ แล้วโชว์พี่ออฟ พี่กัน พี่เต้ พี่นิว อะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราแบบ หายเครียดได้อะ เพราะว่าแบบเป็นโชว์ที่สนุกมาก
แล้วพอหลังคอนเสิร์ตยังได้คุยกับคริสไหมคะ ที่แบบ เออ เนี่ย เรื่องว่า เฮ้ย จบแล้วมันเป็นยังไง เหมือนที่เราตั้งใจกันไว้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกันในระดับหนึ่งครับ ส่วนใหญ่พอเคลียร์คอนเสิร์ตไปแล้วเหมือนโล่งมากกว่า โล่งจริง ๆ รู้สึกเหมือนแบบปล่อยตัวเองในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าช่วงใกล้คอนเสิร์ตก็จะไม่ทานของทอด
ค่ะ
<chuckles> ไม่ทานดึก กลัวแบบกรดไหลย้อนแล้วกระทบเสียง อะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โฮ เยอะแยะไปหมดเลย พอจบคอนเสิร์ตปุ๊บ โอ้โฮ ผมกินทุกอย่างที่ผมอยากกินเลย เคลียร์ตัวเองมาก
อืม
แล้วก็ พอ พอจบคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย สิ่งที่คุยกับคริสไม่ ไม่ใช่เรื่องคอนเสิร์ตเยอะนัก
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการเล่นเกมด้วยกันมากกว่า
อ๋อ
อ่า
ใช่เมื่อคืนก็เพิ่งจะเล่นเกมด้วยกันมา
เออ คือปลดปล่อยแล้ว ปลดปล่อย
ใช่ เหมือนแบบก่อนหน้านั้นคือไม่กล้านอนดึกมาก เดี๋ยวกระทบเสียงครับ
อา
โอเคพอแฟนๆ
กลับมาที่งาน
แฟน ๆแฟนๆ
พอแฟนเห็นคู่เราบนเวทีแล้วมัน
ก็ยัง
happy นี้แล้วในอนาคตเราจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกไหม
อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนเลย ผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้แบบได้ขึ้นมา อ่า perform ใน ในคอนเสิร์ตที่ใหญ่ระดับนี้กับคริสอีกหรือเปล่า แต่ว่าก็รู้สึกว่างาน งานอื่น ๆ ที่เป็นงานลูกค้า ก็ ก็ยังมีอยู่นะครับ
อา อย่างอนาคต
ค่ะอย่าง อย่าง อย่างเมื่อวานนี้เองก็เป็น หก ปีของ Sotus เหมือนกัน
ใช่ อันนั้น อันนั้นเป็นเรื่องบัง บังเอิญมากครับ บังเอิญจริง ๆ ก็คือตื่นเช้ามาผมเพิ่งทราบว่า อ๋อ ครบ หก ปีพอดีเลย
อืม หลายคนก็ยังแบบว่าย้อนกลับไปใน ในในวันนู้น
คิดถึง เนาะ
คิดถึง moment เก่า
คิดถึงตำนานแบบ ที่รัก
ตำนานเลยเหรอครับ
เออ
เป็นตำนานนะ
<chuckles> ตำนานเลยเหรอครับ
แรก ๆ แบบ
Sotus มันสร้างอะไรให้กับ ให้กับสิงโตบ้างอะคะ?
โอกาสครับ เพราะว่าก็ ก็ ก็พูดได้ตามตรงว่า ถ้าเกิดว่าไม่มี ส ไม่มี Sotus ในวันนั้น ก็คงไม่มีสิงโตในวันนี้จริง ๆ
อืม
อืม ก็เปิดโอกาสในการแสดงของสิงห์หลาย ๆ เรื่องต่อมาเยอะมากพอสมควรเลย
ซีรีส์วายใน ใน ใน หก ปีที่แล้วกับตอนนี้มันต่างกันไหมคะ สำหรับซีรีส์?
Production ที่ใหญ่ขึ้น อ่า รายละเอียดและคุณภาพที่สูงขึ้น เหมือนพอมันเปิดกว้างมากขึ้น เกิดอะไรขึ้น
อา
<chuckles> พอ พอซีรีส์ถูกเปิดกว้างมากขึ้น สังคมยอมรับมากขึ้น มันก็จะเกิดการแข่งขันใน ใน ในหมู่ผู้ผลิตมากขึ้น
อืม
ทำให้ อ่า ผู้ชมหลาย ๆ ท่านมีทางเลือกในการรับชมซีรีส์มากขึ้น
อืม
อาจจะซีรีส์เรื่องนี้ถูกคอ อ่า ถูกคอผู้บริโภค
ค่ะ
ในเรื่องของ Production ในเรื่องของบท หรือว่าในเรื่องของตัวนักแสดงเอง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีโอกาสได้เลือกหลากหลายมากขึ้น
อย่างซีรีส์เรื่องนี้เองมันไม่ได้แตกยอดแค่แบบว่าเรื่องของประสบความสำเร็จในการแสดง แต่มันแตกยอดไปถึงเรื่องของผลงานต่าง ๆ ธุรกิจ หรือว่าเรื่องของงานของ ของสิงโต ของคริสเองด้วยเหมือนกัน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ คิดไหมคะว่ามันจะมีวัน วัน วันนี้
เอาจริง ๆ ตอนที่ ตอนที่เราเริ่มทำงานในปีแรก ๆ อะ เราแค่ เราก็คิดแค่ว่า โอเค แค่ทำงานไปเรื่อย ๆ ก็พอใจแล้ว แค่มีงานทำไปเรื่อย
อืม
ๆ เรา เราพอใจแล้ว เราไม่ได้หวังว่าจะโด่งดัง หรือว่าจะมีงาน อ่า หรือว่าเป็นที่รู้จักมากมายขนาดนั้นเลย แต่ว่า Sotus ก็ ก็นับว่าประสบความสำเร็จมากกว่าที่เราคาดคิด
คนมองด้วย คนมองด้วยว่ามันเป็นซีรีส์ที่ อ่า ไม่ต้องมีการฉากจูบที่ดูดดื่ม หรือว่าอะไรบนเตียง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ใน ในมุมสิงโตมองอย่างนี้ว่ายังไงบ้าง?
ก็จริง ๆ มันเป็นแล้วแต่ อ่า แล้วแต่ เทสต์ ของแต่ละคน บางคนก็อาจจะชอบให้มี อ่า ฉากที่ อ่า เลิฟซีนต่าง ๆ อะไรอย่างงี้ครับ หลาย ๆ คนก็ บางคนก็ชอบแค่ผิวเผิน อะไรแบบนี้ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าในอนา เอ๊ย ใน ในปัจจุบันเนี้ย ซีรีส์ค่อนข้างเปิดกว้างมาก
ค่ะ
ว่าจะมีซีนเลิฟซีนหรือไม่มีเลิฟซีนก็ได้ แล้วแต่ว่าคนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยจะชอบแบบไหน อืม ซึ่งเหมือนกับว่า Sotus ใน ช ในปีนั้น ๆ น่ะ เป็นปีที่ เป็นปีแรก ๆ ที่มีซีรีส์
มีซีรีส์วาย
เป็น ใช่ เป็นซีรีส์
อา
เป็นซีรีส์วายเรื่องแรก ๆ นะครับผม
ใช่
ก็อาจจะพูดได้ว่า ตอนนั้นผู้บริโภคยังไม่มีทางเลือกมากนัก
ค่ะ
อา
อา
ก็เลย ก็เลยบูมขึ้นมา ก็ถือว่าเป็น
อะ
ถือว่าเป็นโชคของ ของ ของสิงห์ แล้วก็ของทุก ๆ คนเหมือนกัน
เมื่อกี้น้องสิงห์บอกซื้อบ้านยังไงคะ?
ต้องซื้อบ้าน
บานปลายครับ บานปลาย
บานไหมบานไหม
<laughs> ล้านเท่าไร
<laughs> บาน บานปลายจริง ๆ ครับ ตอนนี้แค่ค่า แค่ค่า อินทีเรีย และพวกตกแต่งภายในก็ ก็ สองจุดห้า แล้วอะ
จริงๆเราตั้งไว้เท่าไหร่
อืม อันนี้คือเป็นบ้านสำเร็จรูปไหมในโครงการอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
สำเร็จรูปครับโครงการครับใช่
แต่หนูต่อเติม
ต่อเติมไป สองจุดห้า แล้ว
ก็ไม่ได้เชิงต่อเติมครับ เหมือนกับว่าตกแต่งภายใน อินทีเรีย เฉย ๆ เพราะว่าไหน ๆ ก็ทำทั้งทีเราก็อยากแบบ ด้วยความที่เราไม่ได้ซื้อเป็นบ้านเดี่ยว
อา
อืม
เพราะงั้นเราก็เลยใส่ใจในเรื่องของการตกแต่งนิดหนึ่ง อ อ่า อย่างบุผนังกันเสียง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรามองว่าในอนาคตเนี่ยเราน่าจะได้โอ มีโอกาสได้ใช้ อ่า ห้องที่เป็นแบบคล้าย ๆ สตูดิโอ room อะไรเงี้ย ในการแบบเผื่อในอนาคตแคสต์เกม เผื่อในอนาคต <laughs> เผื่อ
<chuckles>
เผื่อในอนาคตแบบซ้อม
อาจจะเสียงดัง
ซ้อมร้องเพลง อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามัน
อืม
มันต้องใช้พื้นที่ที่เก็บเสียงพอสมควร
เอาเพลงเรื่องอะไรนะ แคสเกมเสียงดัง
อืม แคสต์เกมอาจจะเสียงดังครับแคสต์เกมอาจจะไม่ได้เสียงดัง
ตอนแรก
แต่ว่าเล่นเกมกับเพื่อนน่าจะเสียงดัง
เมื่อกี้บอกว่างบ
ตอนแรกคิด
<chuckles>
เท่าไหร่นะเมื่อกี้บอกว่างบ
ไม่สองจุด
สองจุดห้า
ตอนนี้ไป สองจุดห้า แล้วครับ
ตอนแรกคิดไว้เท่าไรอะ
แล้วรวมราคาบ้าน
ตอนแรกคิดไว้เท่าไร?
แต่ตอนแรกคิดไว้ไม่ ไม่น่าจะเกิน เจ็ด ครับ หมายถึงว่าแบบรวมทั้งหมดอะ
ทั้งหมด
อ
ไม่น่าจะเกิน เจ็ดตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้คือ
า
เกินเกิน เกินไปแล้วครับ
คือมาเกิน สองจุดห้าเกินจาก
เกินไปแล้ว
เจ็ด มา สองจุดห้า เหรอ?
ใช่ครับ
อื ก็คือเกือบ สิบ เนาะ
ต้องไปไกลอีกไหมคะ
ยัง ยังหยุด หยุดหรือยังคะตอนนี้?
ไม่รู้เลยครับ ยังแบบ อ่า เริ่มไปเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว
อ๋อ มันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะน้องสิงห์ตอนนี้ทั้งหมดที่แบบ
อ่า ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เขากำลังออกแบบถึง detail ว่า แอร์ต้องใช้ unit เท่าไร อะไรพวกเนี้ยครับผม
ก็เริ่มเป็นเรื่องเครื่องหมวดเรื่องไฟฟ้าความร้อน
ใช่เริ่มเริ่มเริ่มแบบเจาะรายละเอียดแล้วครับผม
สิ่งทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
โอ้ จำไม่ได้เลยอะ ตั้ง นี่ก็เกือบ ๆ ครึ่งปีได้แล้วมั้งครับ ที่ที่ที่
อืม
ที่แบบดำเนินเรื่องบ้านมา
คาดว่าปีนี้จะเรียบร้อยไหมคะ?
ปีหน้าครับ
ปีหน้า
ต้นปีหน้า แต่ยังไม่รู้เลยว่าเดือนไหน
อา แบบ
สิ่งนี้สิ่งนี้คือบ้านในฝัน
ไม่ได้มีบ้านในฝันที่เป็นสเปกตายตัวมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว อ่า ผมอยู่คอนโด ก็แทบจะเรียกได้ว่าทำงานเสร็จกลับมาก็นอนอย่างเดียว อืม ก็เลยไม่ ไม่ค่อยมีบ้านในฝันในหัวเท่าไร
อืมแต่อันนี้คือเรียกว่าเป็นบ้านหลังแรกของเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็เลย ต อ่า ตามใจตัวเองเยอะพอสมควร อย่าง อ่า ทำโทนสีบ้านก็ออกไปโทนสีดำ สีมืด อะไรอย่างเงี้ยครับผมถึง
คือสิ่งที่ตัวเองชอบทั้งหมดเลยบ้านหลังนี้
ชอบ ทุกอย่างที่ตัวเองชอบใส่หมดครับผม สีดำล้วน ๆ ดำทอง อะไรเงี้ยครับผม
อืม
อ๋อแต่ตอนนี้แพลน
อ่าเป็นเรื่องเรื่องเรียนเรื่องเรียน
เรื่องเรียนมันก็ถูกเลื่อน ก็ ก็ต้องเลื่อนไป
เลื่อนไปเพราะว่า เพราะว่าต้องทำบ้าน จริง ๆ เหตุผลของการทำบ้านมาก่อนเรื่องเรียน เพราะว่า อ่า พ่อเข่าเสื่อม
อ่า
แล้ว แล้วเวลาถ้าเกิดว่าในอนาคตจำเป็นต้องผ่าตัดเนี่ย อ่า บ้านหลังเก่าห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง ห้องนอนอยู่ชั้นบน
ก็จะลำบาก
พักฟื้นลำบาก ใช่ เราก็เลยรู้สึกว่า อะ บ้านก่อนดีกว่า
อืม
เรายึดครอบครัวก่อน
วางแผนไว้แล้ว
แล้วแล้วพ่อเขาว่ายังไงอะแบบเราต้องหยุดแผนในการเรียนเพื่อเพื่อตัวเขาด้วยอะไร
อ้าว ไม่ได้บอกพ่อเรื่องนี้ <laughs> ไม่ไม่ได้บอกว่าเรา
ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้
เราหยุด อะไรอย่างเงี้ยครับ เราแค่ เราแค่บอกพ่อว่า อืม เราซื้อ
แล้วพ่อเขาโอเคใช่ไหมคะเขาจะโอเคใช่ไหม
เพราะเขาก็โอเค
ก พ่อตามใจทุกอย่างอยู่ แล้ว ต พ อา เราทำด้วยความเต็มใจ เราทำด้วยความเต็มใจ เราไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้รู้สึก เขาเรียกว่าอะไร อ่า ไม่ได้รู้สึก regret กับการที่ ที่ ที่เราตัดสินใจทำอะไรลงไป
อ๋อ แล้วอย่าง
วางวางแผนไหมคะว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่เกี่ยวกับแผนการเรียน
อืม
ทันทีที่ ที่ ที่ตัวเองพร้อม
บ้านเสร็จ
ก็คือ ก็คือก็คือไปต่อได้เลยครับ
อ๋อ <chuckles> ไม่ใช่บ้าน
move on ต่อ
อันนี้ตั้งใจจะ จะเรียนอะไรยังไงอะคะ?
อยากเรียน Film Production แต่ว่า
อืม
นั่นแหละครับ มันใช้งบประมาณเยอะพอสมควร แล้วก็พ่อก็
อืม
จริง ๆ เรื่องไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย พ่อก็เป็นห่วงเรื่อง อ่า อย่างที่ เรื่องที่เป็นกระแสในช่วงก่อนหน้านั้น เรื่องแบบ อ่า เหยียดเชื้อชาติ อะไรอย่างเงี้ยครับ พ่อก็ พ่อก็ห่วง
อืม
แต่ว่าเราก็ เราก็คอยกล่อมพ่ออยู่ตลอดว่า "ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงร"
เราได้ตั้งเลือกประเทศไว้ยังคะว่าอยากไปที่ไหน?
อยากไปอเมริกา
อืม
แต่ว่าก็นั่นแหละ ต้องเก็บเงินก่อนนะครับผม <laughs>
อ่าโอเค
ขอบคุณมากค่ะพี่สิงห์
ขอบคุณครับ
ใส่นะครับ